นายกรัฐมนตรีหวังเศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกดีขึ้น โดยเคยคิดว่าจะปล่อยดิจิทัลวอลเล็ตในไตรมาสแรก แต่ตอนนี้ไม่ได้ ก็พยายามหาวิธีอื่นมาทดแทน ทั้งการท่องเที่ยวและวีซ่าฟรี ไม่ทราบแบงก์ชาติอยากให้ทบทวนเงินดิจิทัล เพราะเศรษฐกิจดีขึ้น มองแม้ GDP ไม่ติดลบก็อยู่ในภาวะที่หนัก นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคาดกฤษฎีกาจะให้คำตอบการกู้เงินเพื่อใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 5 แสนล้านบาทได้ในต้นเดือนมกราคม รัฐบาลพร้อมรับฟังความเห็น แม้ระเบียบไม่บังคับให้ปฏิบัติตาม ประธานวิปฝ่ายค้านเผยฝ่ายค้านรอชำแหละร่างพรบงบประมาณปี 2567 ไม่สนรัฐบาลไม่ให้โยงถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ถ้าโยงถึงก็ต้องพูด มองการจัดงบไม่ตอบโจทย์แก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเผยกระทรวงเตรียมพร้อมรับมือแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่น พร้อมย้ำจุดยืนจีนเดียว เตรียมลงนามวีซ่าฟรีไม่เกินต้นเดือนกุมภาพันธ์ สำนักข่าว AFP รายงานว่ากองทัพอิสราเอลและกลุ่มฮามาสมีการโจมตีกันอย่างดุเดือดตั้งแต่วันขึ้นปีใหม่ที่ผ่านมา ซึ่งโฆษกกองทัพอิสราเอลคาดว่าสงครามในฉนวนกาซาจะยืดเยื้อตลอดปี 2567